กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีหลังจากที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว แฮปปี้เมลอน พัชรวีรพงศ์ของดาราสาวผู้ล่วงลับ แตงโมนิดามีการเคลื่อนไหวโพสต์ภาพกระติกอดีตผู้จัดการพร้อมแคปชั่นระบุว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นด้วยความตกใจต่างสงสัยว่าใครกันที่มาโพสต์อะไรแบบนี้ ขณะที่นางพนิดาแม่ของแตงโมทราบว่าคนที่มีรหัสของแตงโมมีอยู่แค่สามคนเท่านั้นก็คือกระติก แอนนาฮิปโป และตอนนี้มือถืออยู่กับแม่แต่แม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์และรูปพวกนี้แม่ก็เคยเห็นแล้ว ทั้งนี้นะคะ กระติกขอยืนยันว่าภาพนี้มีแค่เครื่องของแตงโมเครื่องเดียวตัวเองไม่ใช่คนโพสต์อย่างแน่นอน และไม่ได้จับโทรศัพท์ของแตงโมตั้งแต่วันเกิดเรื่อง ล่าสุด เฟซบุ๊ก ดังกล่าวนะคะ ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์ภาพคนบนเรือสี่คนได้แก่กระติก แตงโม ปอ และแซน พร้อมแคปชั่นระบุว่าเรายังไม่ไปไหน เรายังรอความจริงจากปากทั้งห้าคนอยู่ แต่ถ้ายังไม่พูดความจริงเราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้ พร้อมกันว่าเหตุเกิดบนเรือคืออะไร ลบข้อมูลมือถืออย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้ หรือไอ้เพื่อนรัก